ในโครงการคนละครึ่ง ซึ่ง จะเอาไปให้กับกลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน ให้เพิ่มเติมจากเดิมเดือนละ 300เนี่ยก็จะเพิ่มเติมไปอีก 1,700 บาทนะครับเป็นการให้กับกลุ่มผู้เปราะบางทั้งหมด 13 ล้านคน
อัปเดตล่าสุดโครงการคนละครึ่งพลัสในปี 2568 ค่ะ ล่าสุดค่ะ คุณภารดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ในปี 2568 นี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะไม่ได้รับสิทธิ์ 60-40 เหมือนเดิมแล้วนะคะ ทั้ง 2 กลุ่มค่ะจะได้รับสิทธิ์นะคะ 50-50 เท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าเป็นกลุ่มพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีการยื่นภาษีบุคคลธรรมดานะคะ รวมไปถึงสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันค่ะ มีลุ้นนะคะได้รับสิทธิ์วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สูงสุดถึง 2,000 บาทต่อรายสำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ จากเดิมจะต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ขณะนี้นะคะมีการลดอายุลงมาค่ะ 16 ปีบริบูรณ์นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งได้ ในส่วนของเว็บไซต์การลงทะเบียนนะคะ รอสรุปจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทุกคนที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ จะต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ใหม่ทุกคนเลยนะคะ ในส่วนของเงื่อนไขวงเงินนะคะ ในการใช้สิทธิ์ต่อวันค่ะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ไม่ต้องมีการลงทะเบียนนะคะ ท่านอาจจะได้รับสิทธิ์นะคะ ในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ประจำเดือนของท่านทุกเดือนก็คือจากเดิมนะคะ ที่ได้เดือนละ 300 บาท ทางรัฐบาลจะมีการเพิ่มวงเงินให้ 1,700 บาทรวมแล้วนะคะ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในฐานระบบภาษีนะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับแบบ 50-50 ค่ะ จะได้รับวงเงินนะคะ คนละ 2,000 บาทค่ะ วงเงินใช้ต่อวันไม่เกิน 200 บาทค่ะ โครงการนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 ไปจนถึงธันวาคม 2568 ค่ะสำหรับคนที่อยู่ในระบบภาษีค่ะ ก็จะได้แบบ 50-50 เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ค่ะจำนวนเงิน 2,400 บาท การใช้วงเงินต่อวันนะคะ ก็คือไม่เกิน 200 บาท เริ่มโครงการก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 ไปจนถึงธันวาคม 2568 ค่ะ จะมีการนำเรื่องเสนอเข้าสู่ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคม แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนตุลาคม 2568 ค่ะ จากนั้นก็จะมีการเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ทั้งกลุ่มประชาชน และก็กลุ่มของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการค่ะ ในวันนี้นะคะ 26 กันยายน 2568 เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะ จากทางคุณภารดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลในวันนี้ค่ะ
เงินในปี 68 เนี่ย น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 60,000 กว่าล้านนะครับ โดยแบ่งเป็น เงิน งบกลาง ในส่วนที่จะใช้ สำรองฉุกเฉินนะครับ ซึ่ง ส่วนหนึ่งเนี่ย <coughs> เราจะนำไปใช้ในโครงการคนละครึ่ง ซึ่ง จะเอาไปให้กับกลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับไอ้ส่วนนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก 20,000 กว่าล้านนะครับโดยที่ ให้เพิ่มเติมจากเดิมเดือนละ300เนี่ยก็จะเพิ่มเติมไปอีก 1,700 บาทนะครับเป็นการให้กับกลุ่มผู้เปราะบางทั้งหมด 13 ล้านคน ตรงนี้จะใช้เงินประมาณสัก 22,000 ล้านบาทคร่าวๆนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะมี หน่วยงานที่เขาขอมาผมจำได้ว่าน่าจะเป็น เกี่ยวกับ ของทหารเนี่ยที่ชายแดนเนี่ยน่าจะประมาณสักหลักร้อยล้านนะครับ500 600-700 ล้านแถวๆนี้นะครับแล้วก็จะมีเงินในส่วนที่ เป็นเงินเดือนข้าราชการที่ตั้งขาดเอาไว้ก็จะต้องไปชดเชยให้เขาประมาณ 3,000 กว่าล้าน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยคิดว่าน่าจะเหลือประมาณ 35,000 ล้านครับก็จะไปใช้หนี้ที่เป็นหนี้อยู่กับทางธกส.ที่ทางรัฐบาลเก่าๆได้ก่อหนี้ไว้กับทางธกส.ก็จะไปใช้หนี้เขา 35,000 ล้าน
ตรงนี้จะนำมาใช้กับคนละครึ่งประมาณ 20,000 กว่าล้านครับ
สามารถที่จะเอาเข้าไปให้ได้ประมาณ 20,000 กว่าล้านครับ
ก็คือก้อนนี้ก็จะนำมาใช้ในส่วนแรกที่ทางคลังบอกว่าจะประมาณ
ในเฟสแรกที่จะให้กับกลุ่มผู้เปราะบางแล้วก็จะใช้เงินงบประมาณ69ที่ทางคลังบอกว่า จะเริ่มปี69เนี่ยก็คือจะเริ่มเดือนตุลาเนี่ยก็จะคือจะใช้เงินปี69ด้วยนะครับ
20,000 กว่าล้านกับทางผมก็จะตอนกี่ล้านนะครับ
69ได้ตั้งไว้ 25,000 แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมได้
เสร็จประมาณก้อนแรกประมาณ 50,000 นิดๆ
แถวๆนั้นครับ
ก่อนหน้านี้มันมีงบกระตุ้นเศรษฐกิจอะค่ะ เราอาจจะมาเปลี่ยนปรับปรุงบ้าง
ก็ตัวงบกระตุ้นเศรษฐกิจนี่แหละครับที่จะโอนกลับมา น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 25,000 ล้านนะครับคร่าวๆก็จะโอนกลับมาเพื่อที่จะนำมาใช้ในส่วนของ คนละครึ่งโดยเอาไปให้กลุ่มเปราะบางก่อน
นอกจากงบที่กระตุ้นเร่งด่วนควิกวินอะคนละครึ่งแล้วมีอะไรมาที่จะใช้ใน
ในส่วนปี68ใช่ไหมครับ68ก็จะไปใช้หนี้กับธกส.นะครับเพื่อจะไปคุยกับทางธกส.เพิ่มเติมด้วยอาจจะนำไป เพื่อ เรียกว่า ไป ใช้โครงการของรัฐบาลที่เรียกว่าโครงการพักหนี้เกษตรกรนะครับเป็นโครงการพักหนี้เกษตรกรด้วยแล้วก็จะเป็นโครงการพักหนี้ให้กับผู้เป็นหนี้รายย่อยด้วย
ซึ่งเฟสแรกคือว่าประมาณปลายตุลานี้จะถึงประชาชนนะครับ
คิดว่าต้นตุลานี้ก็น่าจะได้ใช้แล้วนะครับจะ ทางคลังท่านก็จะเร่งดำเนินการได้คุยกับทางท่านรัฐมนตรีนะครับ
แต่ว่าไม่ทุกกลุ่มใช่ไหมคะ
ก็จะทยอยนะครับ คาดว่าทั้งหมดเนี่ย น่าจะได้ถึง คาดว่าน่าจะถึง 20 ล้านสิทธิ์
ที่นายกเคยบอกว่ามันมีงบค้างก็จำเป็นที่จะต้องกระทุ้ง
ครับ
มันพอจะกระทุ้งได้ไหมคะ
ผมยกตัวอย่าง งบที่ค้างท่ออยู่นะครับ เช่นงบที่อนุมัติไปแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะไปถึงมือประชาชนก็คือเป็นส่วนงบ ช่วยเหลือเยียวยาในกรณีเกิดเหตุที่ จังหวัด 4 จังหวัด 5 จังหวัดชายแดนนะครับ อันนี้ก็จะรีบเร่งรีบดำเนินการไปได้คุยกับทาง ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณแล้วนะครับ ก็จะเร่งดำเนินการทันที
ที่บอก20 ล้านสิทธิ์มีกลุ่มเปราะบางและมีกลุ่มอะไรบ้างครับ
ก็ประชาชนทั่วไปครับ
อายุเจ็ดเลทอะไร
ก็ประชาชนทั่วไปเลยครับผม รู้สึกคร่าวๆนะครับ น่าจะ กลุ่มที่เคยลงคนละครึ่งเฟส 5 ไว้ อันเนี้ยถ้าใครที่ยังไม่เคยลงคนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยก็จะต้องลงทะเบียนใหม่ อันนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวต้องถามทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกครั้ง
อย่างงบค้างเข้าชายแดนที่ประมาณเท่าไหร่
ตรงนี้ คุ้นๆว่าน่าจะพันกว่าล้าน 1,500 1,580อะไรแบบเนี้ยครับ